คนก็บอกว่ามีแต่เขาถูกไล่ออกมีแต่เขาหางานมีแต่เขา พยายามรักษาสถานภาพแต่เรากลับลาออกแล้วก็มาทำกาแฟอย่างจริงจัง ของที่คนอื่นเขาไม่ทำแล้วมาทำก็ทำแบบบ้านนอกชีวิตก็บ้านนอกอยู่แล้ว จุดกำเนิดของบ้านไร่กาแฟเมื่อ19 ปีที่แล้วถือว่าเป็นกาแฟรายแรกบ้านกาแฟในปั๊มรายแรกตอนนั้นก็มีร้านกาแฟก็ร้านกาแฟปลอมๆขายเหล้าขายเบียร์ แต่มีกาแฟแค่ฉาบฉวยแล้วก็มีทางเข้าโรงแรมล็อบบี้โรงแรมอย่างนี้เป็นต้น19 ปีที่แล้วยุค IMF ก็เกิด กาแฟชื่อบ้านไร่กาแฟรายแรกของประเทศไทย ยุคนั้นเศรษฐกิจตกต่ำอย่างหนัก ประกาศค่าเงินบาทลอยตัว เศรษฐกิจ ตกอย่างหนัก คนก็ถูกไล่ออกจากงานบริษัทยุบบริษัทการเงินยุบ ไอ้เราเนี่ยยังทำอยู่ที่แลนด์แอนด์เฮาส์เป็นสถาปนิก แต่ก็เห็นช่องทางทางการตลาดไม่ได้ถูกไล่ออกเพียงแต่ไม่มีโบนัสไม่ขึ้นเงินเดือนแค่นี้ก็สุดยอดละอยู่กับคุณอนันต์อัศวโภคิน ก็หาช่องทางที่จะทำรายได้เสริมที่นอกจากเงินเดือนตัวเอง การเป็นสถาปนิกเนี่ย ทำอาชีพนี้อยู่5 ปีปี 40 นะครับ 19 ปีที่แล้วก็ปี 40 ทำตั้งแต่ปี 35 ตั้งแต่ปีพฤษภาธมิฬ ก่อนหน้านั้นก็เป็นนักศึกษาแล้วก็มีรายได้เนี่ยมันรายได้มันเมื่อก่อนเรารายได้น้อย พอเป็นสถาปนิกรายได้เกือบ 40,000 ก็เยอะละ พอมาปี 40 ก็อยากจะทำ รายได้นอกจากการเป็นสถาปนิกก็คิดหาช่องทาง เพื่อที่จะเติมเงินในกระเป๋าด้วยพื้นฐานเราเป็นครอบครัวที่ยากจนนะยากจนมาก ยากจนมากแบบบ้านนอกนะก็คือทำนาเหมือนคนทั้งอำเภอเนี่ยอำเภอหนองแซงเนี่ย ยากจนทำนามีพี่น้องเยอะ เห็นกาแฟกาแฟก็ไปเห็นของชาวบ้านทำ เราเนี่ยเป็นรายแรกก็จริงที่ทำให้มันมีชื่อเสียงหรือรู้จักแต่คนที่เริ่มเนี่ยต้องยกย่องจ่าสิบเอกทวีประวิชชาติท่านเสียไปแล้วท่านก็ทำกาแฟ ให้ป้าให้น้าอะไรไปขายนะฮะที่เด่นชัย เราก็ไปเอาสิ่งนี้มาขยายผล ถือว่าเป็นงานเสริมงานเติมนอกเวลาทำงาน เราไปหาปั๊มต่างๆเนี่ยไม่ได้เขาไม่เข้าใจว่ากาแฟคืออะไรขายอะไร SME ไม่มีคำนี้ แต่คุณอนวัฒน์เนี่ยให้บอกว่าเอาลองดูมันเป็นกาแฟที่ชงเหมือนในโรงแรมใช่ไหมแต่อยู่บ้านนอกเราก็บอกเดี๋ยวผู้คนไปเที่ยวจะได้แวะเวียนมากินแวะเวียนยังไงคาราวานท่องเที่ยวเป็นยังไงไม่เข้าใจแต่เองมันดีพี่ให้แกลอง เดือนละ 3,500 บาทต้องบอกว่าเนี่ยคืออันแรกอุปสรรคอันแรกเลยที่เราผ่านพ้นไปได้พี่ชายเราไม่เรียนหนังสือก็สร้างให้ร้านกาแฟหลังแรกเป็นกระท่อมไม้ทรงงามไว้ให้คาราวานผู้คนแวะเวียนแนวคิดอย่างนี้นะสถาปนิกเวลาออกแบบเขาต้องมีแนวคิดแบบเนี้ยก็เป็นรูปทรงกระท่อม ทำปรากฏว่าทำไปเดือนหนึ่งเสร็จคืนสุดท้ายเร่งให้เสร็จเช้าที่ 21 ปรากฏว่าเราก็ เปิดได้แต่พี่ชายไม่ได้นอนป่วยนะจนท่านเสียชีวิตอ่ะนะแต่มาเสียในระยะหลัง เปิดรอขาย 7 โมงเราเนี่ยไปยืนคุมขายเองคือได้วิชามาจากความเป็นมืออาชีพมาจากบริษัทใหญ่ก็คือแลนด์เฮาส์ตอนนั้นติดหนึ่งในเอเชียเลยเฮ้ยทำอะไรบ้างอะทำการขายการเรียกลูกค้าการเขียนป้ายก็ติดป้ายเพื่อนสถาปนิกด้วยกันสมคิดกิจสิริพันธ์ เขียนไว้ว่าเปิดร้านใหม่ขายครึ่งราคาสดๆทุกแก้วที่นี่สาขา 9 ใช้คำว่าสาขา 9 เลยนะฮะซึ่ง เป็นการเริ่มด้วยสาขา 9 แล้วก็ย้อนมา 8 7 6 5 ปรากฏว่าได้ 38 แก้ว วันแรกดีใจมากเลยคำนวณเป็นเงินเกือบ 1,000 บาทแก้วละ30 กว่าบาท ปรากฏว่าพอวันรุ่งขึ้น40 แก้ว 1,200 1,100 1,900 10 วัน 11 วัน สุดยอดเลยที่เราได้ร้านกาแฟที่เป็นอาชีพเสริมธุรกิจรายแรกของครอบครัวคือร้านกาแฟในปั๊ม ชื่อบ้านไร่กาแฟ เปิดสาขาใหม่ๆขยายสาขาได้โดยเร็วในกระบวนการขยายสาขาเนี่ย เร็วจริงแต่ก่อนที่จะเปิดอ่ะ ใช้เวลาประมาณ เกือบ2 ปีในการเก็บข้อมูลนะ เพราะฉะนั้นถ้าบอกการสร้างแบรนด์เนี่ยตั้งแต่ปี 40 คนจำแบบนี้แต่จริงๆเนี่ยปี 38 ปี 38 เกิดกาแฟกระป๋องชนิด กาแฟจับบรรจุกระป๋องนะเพราะตั้งแต่ปีนั้นอ่ะจนถึงปี 40 เนี่ย2 ปีเนี่ยคือหาข้อมูลเฮ้ยทำไมของดีๆไม่มีกินของแก้ง่วงทำไมไม่มีกินตามเส้นเดินทาง ทำไมมันไปอยู่ในโรงแรมและทำไม เครื่องดื่มชูกำลังหรือกาแฟจับใส่กระป๋องซึ่งมันขวดละ10 บาทอ่ะ มันถึงมีขายแม้แต่ในระดับปัญญาชนคือเรียนมหาลัยก็กินพวกนั้นกินกระทิงแดงอย่างนี้นะกิน M100 กินสารพัดเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ แสดงว่ามันต้องการเราก็คิด ตรงเนี้ย2 ปี อันนี้คือการทำการตลาด2 ปีแต่พอทำปั๊บมันใช้แนวคิด เดินตามขั้นบันได เขาบอกว่าเร็วเร็วไปถึงกระโดดแต่ปรากฏว่าผมก็ไปทีละขั้นแต่ผมใช้แต่ละขั้นเร็วกระโดดไม่ได้ยังไงอ่ะแล้วเร็วคืออะไร ก็คือทำงานหนักแล้วใช้ทุกขั้นทำงานหนักบรรลุผลเสมอเมื่อเวลาผ่านไปก็ใช้วิธีการคิดแบบนี้ ฉะนั้น มันใช้แต่คำพูดหวานๆไม่ได้แล้วทีมงานก่อสร้างล่ะ นอกจากพี่ชายก็มีข้างนอกแบบก่อสร้างทำให้มันลงตัวที่สุด ฝ่ายหาพื้นที่ฝ่ายสร้างคนฝ่ายหาพื้นที่ตัวเราฝ่ายสร้างคนตัวเรารอการเติบโตเพราะฉะนั้นคนที่มาอยู่ร่วมกับเราแค่ไม่ถึงครึ่งปีเนี่ยขึ้นเป็นผู้จัดการ แล้วคนมาได้ยังไงเยอะเพราะยุคนั้นเป็นโอกาสที่คนเขาถูกเลย์ออฟออกจากงานก็มาอยู่กับเรา ระดับผู้จัดการมาเป็นเด็กในปั๊มเราก็ดึงเข้ามาเด็กคือเด็กเติมน้ำมันนะเราก็ดึงเข้ามาพักเดียวก็กลายเป็นผู้จัดการทุกวันนี้เป็นประธานกรรมการแทนเราเนี่ย19 ปีแค่10 ปีเองเขาเป็นแล้ว ฉะนั้นวิธีการสร้างคนพัฒนาคน ก็คือรองรับจากการวิเคราะห์มา2 ปีแล้วพอเปิดสาขาทีมช่างมีแบบให้มันคอมเพล็กซ์ที่สุดสามารถยกอีกที่หนึ่งไปตั้งอีกที่หนึ่งได้แล้วก็มีฝ่ายพัฒนาคนโดยอาศัยเราเนี่ยทำงานหนักผมก็ต้องใช้เมื่อก่อนในสถานีบริการน้ำมันก็จะมีศาลา หลังคาสีฟ้าใช้ตรงนั้นเราเป็น training เพราะเราติดมาจากแลนด์เฮาส์แลนด์เฮาส์คือชั้น 12 แล้วเราก็ training เองสามารถถ้า train ไม่สามารถรวมคนมาได้ตามแต่ละสาขาแต่เราสามารถเอาตัวเราเนี่ยไปทุกสาขาได้เพราะฉะนั้นในแต่ละวันเนี่ยผมพูดซ้ำๆๆอย่างเงี้ย พอไปสาขานี้มี2คนเอามารวมกันนั่งพูด1 ชั่วโมงเหมือนกันกาแฟเป็นวัฒนธรรมตะวันตกกาแฟคือการคั่วให้ไหม้ ไม่ต่างกันก็ขมต่างกันพวกเราเข้าใจหรือยังไปอีกสาขาก็เริ่มแบบเนี้ยนั่นมีความหมายว่าทำงานหนักบรรลุผลเสมอวิธีการสร้างคน โดยเอาตัวเองเป็นตัวตั้งต่อมาก็ สร้าง คำนั้นยุคนั้นมันเกิดคำว่าโคลนนิ่ง เราสามารถโคลนนิ่งมนุษย์ได้พูดง่ายๆก็ก๊อปปี้คุณก๊อปปี้ผมคุณโคลนนิ่งผม ผมสร้างคนที่1ให้สอนคนที่2เป็นเพราะฉะนั้นเขาก็มีหน้าที่สร้างคนที่2สอนคนที่3เป็น พอมีเริ่มมีแบรนด์ปั๊บมันก็ถูกสอนว่าธุรกิจจะล่มสลายใน3รุ่นหรือ2รุ่นเป็นความเชื่อแบบจีนนี่นะแล้วเราทำไปเพื่ออะไร ยังไงมันก็ล่มสลาย มันไม่เกินกรอบนี้เลย เราก็คิดว่า เอาญาติมาแล้วก็มาเหนือคนอื่น แล้วสุดท้ายญาติก็ล่มสลาย เอาคนอื่น ที่เราถูกใจเราโดยไม่เอาญาติก็ละทิ้งญาติสุดท้ายสร้างความมั่นคงโดย ไม่ต้องใช้ญาติไม่ใช่ใช้คนนอกหาโจทย์แล้วใครทำได้ตามนั้นโจทย์ไม่ใช่เราเขียนก็คือคนที่ร่วมสร้างยุคต้นผู้ร่วมสร้างยุคต้นเอามาตั้งเป้าแล้วใครทำตามนั้นมันก็จะยั่งยืนมากกว่า และมันก็จะทำให้ทำการใหญ่ได้และมันก็จะไม่เป็น มันจะเป็นสถาบันได้ มันใครจับต้องมันก็ได้ไม่ใช่ของครอบครัวนี้ครอบครัวนี้ก็ภูมิใจตรงที่ว่าได้ก่อสร้าง ธุรกิจเริ่มต้นมันมีปรัชญาขององค์การคือการรู้จักตนเองแล้วก็มีทฤษฎีขององค์การมีระบบขององค์การเป็นเรื่องใหญ่สิ่งนี้ก็คือคิดเอาจากความเป็นไทยเนี่ยแล้วก็ใช้คนจำนวน 4-5 พัน คนที่ผ่านไปรอบ 19 ปีเนี่ยสร้างระบบอันนี้แล้วมันก็ได้ผลแต่บางอย่างก็เปลี่ยนไปแล้วเราก็รู้ว่า อย่างนี้เดี๋ยวก็ไปไม่รอดนี่คือคำทักท้วงช่วงต้นๆแต่นี่คือ 19 ปีเราก็เชื่อว่าระบบนี้ทำให้เราอยู่ได้ และก็พิสูจน์ว่าทำไมต้องทำและทำแล้วอยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้ ตัวอย่างเช่นตอนวิกฤตที่เราหมดพื้นที่เหลือศูนย์สาขาเนี่ยตัวระบบนี่นะฮะที่ทำให้เราอยู่ได้